โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาในการของการเข้ารหัสถอดรหัสนะครับ โดยวันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องของ Pigpen cipher นะครับ โดยวันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องของ Decryption นะครับ หรือว่าการถอดรหัสนะครับ หลังจากที่เราได้สอนการเข้ารหัสไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผม โอเคครับ เรามาดูการถอดรหัสเลยนะครับ การถอดรหัสนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตารางนี้นะครับ แล้วก็ Cipher Text นะครับ โดย Cipher Text ที่เราได้มาก็จะเป็นสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับ การถอดรหัสนะครับ แล้วก็เทียบกับเหมือนเดิมเลยครับ อย่างตรงนี้นะครับปุ๊บตัวแรกนะครับ ก็จะได้เป็นที่เทียบออกมาก็เป็น h นะครับ h ออกมา ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมที่ไม่มีจุดก็ไม่ใช่อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับผม ก็จะได้ e ออกมาต่อมานะครับ เป็น อันนี้นะครับ แต่ว่ามีจุดมีจุดแล้วก็ต้องดูตัวที่มีจุดนะครับ ก็จะได้ l ออกมา ต่อมานะครับ ก็เป็นตัวนี้ o นะครับ ก็จะได้ o ออกมาครับ การเทียบรหัสตัวอักษรนะครับ เราก็จะดูตามสัญลักษณ์แล้วก็เทียบออกมาเป็นตัวอักษรอย่างง่ายดายเลยนะครับ ทุกคน โอเคครับ การถอดรหัสแบบ Pigpen ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ